ไอติมหลอด
เฮ้ย
อะไรอะหมึกช็อต โอ้ ไมโลซูชิ หอยนางรม ลูกชิ้นทำเองละลีแมลงทอดนะคะ ป๊อปคอร์นลุงสมานข้าวเกรียบเห็ด โซจีไก่ทอด โอ้ดู สุดยอด ลองไหมครัวคุณต๋อยอ่ะห่อหมกทะเลย่างอ่ะ ดูดิครัวคุณต๋อยก็มา corn dog ชีสเกาหลี ออมุกด้วยออมุกไหมออมุกแซมเบ้ก็มา อันนี้อาหารญี่ปุ่นนะคะ โกโก้ ทุเรียนนี่ไงถังแตก แล้วก็อะไรโรตีกรอบ แต่เมื่อกี้เห็นร้านโรตีข้างหน้าชาชักนะ
ที่ได้มาตรฐานและคงความอร่อยมายาวนานกว่า 20 ปีครับ
หมู ใบเตยก๋วยเตี๋ยวเป็ดกะละมัง แล้วก็มีอะไรอีกปลาทูมหาชัยขนมเบื้อง หอยทอดเมืองสมุทรโรตีทิชชู่น่ากินมากเลยแล้วมีเคบงเคบับชาชักปลาส้ม